สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน อยู่จังหวัดขอนแก่นครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่กลางหุบเขาใหญ่น้อย เป็นที่พักผ่อนที่ดีครับ คือแนะนำให้มาช่วงหน้าหนาววันเถาะ สิได้บรรยากาศที่ดี ก็สิมีเมฆหมอก ดูสวยงามวันเถาะ มันอยู่ในหุบเขาเด้ หรือจะอาจมาเที่ยวถ่ายรูปเซลฟี่จั่งซี้ก็ได้ คันอยากพักเพิ่นก็มีเต็นท์ให้พักครับ เป็นสนามกว้าง สิมีกลุ่มหนึ่งมาพักอยู่นี่ เขาเจ้าก็สิมาแต่วันศุกร์พู้นละ ก็สิมาค้างวันเสาร์อาทิตย์จั่งซี้ ค่าเต็นท์เพิ่นก็สิให้เช่า250ต่อคืน มีหลายครับเต็นท์ เพิ่นสิกางไว้นำสนามนี่ล่ะ พื้นที่นี่มีหลายครบ เพียงพอต่อการต้องการของผู้มาเที่ยว วิวทิวทัศน์ก็สวย บรรยากาศก็ร่มเย็นเงียบสงบ อยู่ท่ามกลางหุบเขา นี่เต็นท์ก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะครับ ก็สิมีหมอนมีตะเกียงมีหยังให้ 250ต่อคืนครับ คันบ่อยากพักเต็นท์ก็ มันก็สิมีบ้านเป็นหลังให้พัก ก็ราคาก็สิเพิ่มขึ้นอีก ก็ติดต่อเพิ่นได้ สอบถามเพิ่น เจ้าหน้าที่เพิ่นมีที่ปรึกษาที่ถามนักท่องเที่ยวมา หุบเขาสวยครับวิว หน้าหนาวครับสิดี บรรยากาศก็สิได้ มาเที่ยวมาพักครับ วันหยุดยาวอิหยังก็มา เป็นตาเที่ยวดี พู้นลงไปทางเต็นท์พู้นล่ะ มันสิเป็นบ้านครับ คล้ายรีสอร์ทนี่ครับ เป็นหลังหลังอยู่พู้น อยู่ใกล้ๆตีนเขาพู้นละ สวยงามครับบรรยากาศ จุดนี้ก็เป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวครับ ของอุทยาน ต้องการพักเต็นท์ พักบ้านพัก ก็มาติดต่อเพิ่นอยู่จุดนี้ เพิ่นก็ให้บริการลูกค้านักท่องเที่ยว มาครับ มาเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน เพิ่นก็สิอยู่ในนี้ละ รอรับนักท่องเที่ยว จุดนี้ก็สิเป็นจุดสินค้าโอท็อปของชาวบ้านแถวนี้ละ บริเวณที่จอดรถก็กว้างขวาง นี่เป็นบ้านพักครับ บ้านพักสิเป็นสไตล์นี้ละ ลงมาข้างในนี่ก็จะเป็นบ้านพัก คืนเท่าไหร่ก็มาติดต่อเจ้าหน้าที่เขา ขายรีสอร์ทนี่แหละครับ แต่เป็นบ้านพัก ข้างนอกก็เป็นเต็นท์ นี่ก็สิเป็นบ้านพักครับ มาครับ มาเที่ยว นี่เป็นธรรมชาติอยู่ตรงผา มีต้นลานใหญ่ หลายหลังครับ บ้านพัก พักเล่น มีสระน้ำ มีน้ำตก มาครับ ลมเย็นใต้ร่มไม้ เป็นธรรมชาติ ห้องน้ำก็มี น้ำรวม ทางเดินศึกษาธรรมชาติ เป็นว่า <laughs> มาครับ ส่วนมากสิเป็นการมาพักแรม เดินป่าเดินหยังไป มีเต็นท์ให้พัก น้ำตกพระลานทอง อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน
น่าจะได้ขอนแก่นที่ได้เพราะว่าถ้าตายน้อง
สวยครับ สิพาย่างลงไป มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายคู่อยู่ นักท่องเที่ยวคู่นี้ก็สิเห็นอยู่หลายจุดอยู่ พ้อหน้ากันหลายจุด ทักทายกันแล้ว เจ้าก็สิพาสาวมาเที่ยวละ มาพักแรม จู๋จี๋ <laughs> ผู้ใดมีคู่ก็พากันมาเที่ยว มาพักแรมพักเต็นท์อยู่นี่ วันหยุดยาวก็พามา น้ำตกนี่ก็สวยงาม เย็นฉ่ำ ก็สิลงไปพื้นล่างมันก็ได้แล้วครับ ผมบ่อยากถอดรองเท้าก็เลยบ่ได้ลงไป สิลงไปเดินแถวพื้นที่มันก็เย็นฉ่ำดี พื้นข้างล่าง สิเดินได้นะครับ มีน้ำประมาณครึ่งแข้งนี่แหละ เขาเจ้ามาเที่ยวก็จะได้กลับมาครับ อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน เชิญครับ นี่ก็เป็นน้ำตกอีกจุดหนึ่งครับ อยู่ใกล้ๆ ที่พักนี่ อยู่คนละจุด
สวยครับ
สวยงามครับ
เย็นสบาย มาครับ มาเที่ยว
มันก็อยู่ข้างห้องพักนี่ละ เป็นธรรมชาติดีครับ ร่มเย็น ก่อนสิกลับก็เห็นวิวข้างทางก็เลยลงเซลฟี่จักหน่อย <laughs> เป็นพื้นที่เกษตรของชาวบ้านแถวนี้ละ เป็นนาข้าว อยู่ท่ามกลางหุบเขา สวยงามครับ พู้นแหละทางขึ้นไปอุทยาน ทางพู้น ข้างทางเห็นวิวงามก็เลยเอาจักหน่อย
Okay. Yeah.
ท่ามกลางไร่ข้าวโพดของชาวบ้าน เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ สวัสดีครับ